จอนนี่จอนนี่ ตัวโตขึ้นไหมครับ ดูหน่อย อู้ใหญ่เอื้อนด้วยนี่หนาตึบเลยวะ รูปหล่อแล้วเนี่ยเดี๋ยวใกล้ได้เป็นพ่อพันธุ์แล้วครับ <laughs> เป็นช้างผู้นะครับหนึ่งเดียวในปางนะครับผม เป็นช้างตัวแรกเลยนะครับนี่ที่มาอยู่ปางนี้นะครับ นี่จะเป็นน้องอุ้งอิงกับหยาดฝนนะครับผม ดูลูกตา อันจะเป็นพี่พลอยนะครับผม คุณยายนะครับ ทางตุ๊กตานะครับ เห็นแต่หางสั้นๆนะครับแกว่งไปแกว่งมา กระดิกไปกระดิกมาอยู่ ส่วนด้านนู้นนะครับ จะเป็นยายบัวนานะครับ ยายดอกแก้วยังไม่ได้ลงงานนะครับผมพอดี พ่อควานเขามาประกบผมก่อนนะครับ มาเทรนผมก่อน นะครับบรรยากาศก่อนเริ่มงานนะครับผม ดูหยาดฝนแบบสูงมากอ่ะ ผมจำได้นะไอตอนที่ผมยังไม่ไปอ่ะ คือแบบกอดเขาได้แบบ หลังอ่ะพอดีเลย แต่อันนี้แบบยืดมากเลยนะครับ ตอนแรกเราดูในกล้องอะไรแบบเนี้ยนึกว่าแต่เท่าเดิมนะผม แต่พอมาเจอจริงๆเนี่ยไปมาจะสูงกว่าจอนนี่แล้วมั้งเนี่ย ให้น้องๆได้เติมพลังก่อนนะครับผม ก่อนลงงาน ก่อนที่ลูกค้าจะมานะครับ ลูกค้ามาเดี๋ยวมีกล้วยมีอ้อย มีข้าวปั้นนะครับ ให้น้องๆได้ทานนะครับผม
ทำรถถังเลยรถถังจะทำยาย
<laughs> ก็บรรยากาศนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เอาบรรยากาศก่อนทำงานนะครับ มาฝากกันคร่าวๆนะครับผม
แม่ได้อยากติดแม่ได้
เดี๋ยว ทุกๆวันนะครับ ก็จะถ่ายแบบนี้ให้ได้ชมกันนะครับผม
ใจหยุดใช้เลยเด้อ
ยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยเนาะนะครับผมชมความน่ารักของน้องช้างนะครับ ทุกๆเชือกนะครับผม ได้ที่เพจครบเครื่องเรื่องของช้างของเรานะครับผม ก็เอาไว้ก่อนเนาะนะครับผมเดี๋ยวมีอะไรจะอัปเดตให้ดูนะครับผม ขอบคุณครับ